หลังแรกเหงื่อหวกครับผม มาหวดมืดครับ นี่ เหงื่อหวกเป็นขาแล้วครับ ไป ถ้าติดตามผลงานเริ่มแรงครับผม หลังนี้ดึงเข้าป่าครับพี่น้อง โอ้โห ปลาหยังครับ อยู่ที่ดูดครับนี่ เห็นบ่ครับ เบ็ดดึงเข้าป่าเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ อยู่บ่ อึ๊บ โอ้ย หลุดครับพี่น้อง หลุดครับ เอาเบ็ดก่อนครับ ใส่ไม้ก่อน พี่น้อง ปลาถืกเบ็ดแล้วครับ โอ้ ใส่ไม้ครับพี่ พูดนะ เห็นไหมครับ ปลากดครับ ปลากด รอบแรกครับ รอบแรก ปึ๊บ งามเลยครับนี่ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
ของแท้
ดับไปก่อน ดับไปก่อน ปิด มาครับพี่น้อง หลังที่สองทำงานอีกแล้วครับ เห็นแต่หนวด นี่โจโลเลยครับ หลังที่สองทำงานอีกแล้วครับ โอ้ ปลากดครับพี่
รอบสอง หลังที่สอง
งามๆ ครับ งาม
ๆ อ่ะ ไปปัก
เนาะ รอบแรกครับ รอบแรกสองแต้มครับนี่ งามๆ เลยครับนี่ เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ใส่ปนครับ ใส่ปน ปูน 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 รอบแรกครับ ยามรอบแรกไปสองแต้ม เฮ้ยล่ะ
เห็นตัวมันอยู่
โอ้ นี่ครับ ลุ้นกันครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยครับ มึงนะครับนี่ ที่มองไฟนี่ครับ คอครับ ปลาคอ มาแล้วครับนี่ โอ้ มาแล้วครับนี่ แต้มหนึ่งครับนี่ งามเลยครับนี่ เอาโจโล นี่ครับ ปลดเลย โอ้ ตามเบ็ดยามมื้อเช้าครับ
ดึงข่อย
หลังนี้มีอาการครับ มีอาการครับหลังนี้ นั่นครับนี่ ปลายังนอนมาดิ
มากูถ่ายให้
เอา
เอามือเช้าเนี่ย
ลุ้นกันครับพี่น้อง อู้ ปลาค่อเห็นปากแล้ว อู้ นี่ครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ
เอาโจโลเลย ไป
หอบหญ้าหอบอยู่ครับ เบ็ดหลังนี้หมูบลงไปเลยครับ เดี๋ยวผมสิตกน้ำ ลุ้นกันครับพี่น้อง หมูบเลยครับผม มีหยังบ่นี่ ฮึบ อู้ ปลากดครับพี่น้อง อู้ ใส่งามเลยครับ นี่แจ๋วเลยครับ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ติดหญ้าครับ ติดหญ้า อึบ อึบ นี่ หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม อู้ นี่ครับ หลังที่สอง หลังที่สอง หมูบไปครับผม เกี่ยวอยู่พุ่นครับผม โอ้ หลังที่สองย่านหลุดครับนี่ พุ่นครับ เบ็ดไปพุ่น อึ๊บ โอ้ย หลุดครับ หัวยังยังอยู่ครับ เดี๋ยวใส่ไว้ก่อน ใส่ไว้อีกก่อนครับ เหยื่อบักหอยครับนี่